สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่เล็กจะพาทุกคนมาเที่ยวเขายายเที่ยงครับเขายายเที่ยงนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาห่างจากตัวเมืองประมาณ 70 กิโลเมตรครับมีอาณาเขตแนวป่าติดต่อกับป่าเขาเตียนป่าเขาเขื่อนลั่นป่าปากช่องป่าหมูสีและป่าเขื่อนลำตะคองเป็นเขตป่าสงวนตามแผนที่อาคารของกรมแผนที่ทหารเมื่อปี 2545 และเป็นจุดชมวิวบนยอดเขาด้านบนมองเห็นวิวของเขื่อนลำตะคองและกังหันลมยักษ์สวยงามมากเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่จอดรถกันแล้วนะครับและเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆขับรถตามกันมาเพื่อมาจอดด้านบนนี้ครับพอมาถึงเขายายเที่ยงตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะไปชมวิวที่ผายายเที่ยงกันแล้วครับก่อนอื่นเลยเราก็ไปหาจุดบริการรถของเจ้าหน้าที่กันก่อนครับค่าบริการนั่งรถไปที่ผายายเที่ยงเก็บค่าโดยสารท่านละ30 บาทรถ1คันมีไกด์1คนครับขณะนี้เราก็ขึ้นรถ number 9นะครับเด็กๆก็ตื่นเต้นวุ่นวายพอสมควร
รถเบอร์9เลขดีซะด้วย
และสักพักก็ได้เวลารถออกแล้วครับโดยสารต่อ1รอบก็จะไปได้ประมาณ 8-10 คนและขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังพาเราไปที่ผายายเที่ยงในระหว่างทางเราก็จะเห็นกังหันลมแบบนี้สวยมากครับในช่วงที่เรานั่งรถอยู่ก็สัมผัสถึงออกซิเจนสูดเข้าไปเต็มปอดเลยในขณะเดียวกันเอมมี่ก็เตรียมพร้อมอุปกรณ์เพื่อที่จะถ่ายภาพเพียงอึดใจเดียวเราก็มาถึงแล้วครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคิวรถขาขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราชมวิวเสร็จแล้วเราสามารถขึ้นคันไหนกลับก็ได้ครับพอถึงทางเข้าน้องเจ้าหน้าที่ที่เป็นไกด์นะครับก็แนะนำตัวและแนะนำสถานที่พร้อมพาพวกเราไปเที่ยวแล้วครับในขณะที่เราเดินไปที่ผาน้องเจ้าหน้าที่ก็เล่าถึงประวัติของสถานที่ให้ฟังครับในขณะนี้พี่เล็กเริ่มสัมผัสถึงอากาศเย็นๆครับผมแต่ไม่มีลมนะครับแต่อากาศเย็นมากอาจจะด้วยความสูงของเขาที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 650 เมตรครับพอมาถึงจุดชมวิวจะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับบางกลุ่มก็ปั่นจักรยานเสือภูเขามากันเลยในระหว่างนั้นน้องเจ้าหน้าที่ไกด์ก็ดูเราแบบห่างๆเนื่องจากเรามีเด็กน้องจะคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำครับส่วนน้องไอซ์ไม่ชอบถ่ายรูปก็จะดูแลเด็กๆครับเนื่องจากบริเวณนี้ไม่เหมาะกับเด็กครับต้องดูแลเป็นพิเศษน้องไอซ์ก็จะพาเด็กๆไปอยู่ห่างๆก่อนครับพี่เล็กเองจะเน้นไปในการถ่ายคลิปส่วนเอมมี่ทริปนี้ซื้อขากล้องมาใหม่ถ่ายเองได้สบายบริเวณนี้เป็นจุดที่ชมวิวได้ชัดมากเลยครับและนั่นก็คือมอเตอร์เวย์สายโคราชสักพักเราก็ชมวิวและถ่ายรูปกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่สันเขื่อนครับพอมาถึงต้องบอกว่ารถจักรยานมีคนใช้บริการเยอะมากครับค่าเช่าจักรยานนะครับตอนเดียว40 บาท2ตอน80 บาทตกคนละ40 บาทครับพอเราได้จักรยานมาแล้วเราก็จะขี่บนสันเขื่อนแบบนี้ครับเพื่อชมวิวและไปดูพระอาทิตย์ตกดินมองมาด้านนี้เราจะเห็นทิวกังหันลมสวยงามมากๆครับเหมือนอยู่เมืองนอกเลยในขณะนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับทั้งคนในพื้นที่มาออกกำลังกายและนักท่องเที่ยวจากสถานที่อื่นยิ่งช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินทุกคนจะมารอถ่ายรูปกันกับแสงสีส้มเยอะมากๆเลยครับเปรียบเสมือนเป็น signature ของที่นี่เลยถ้าหากเพื่อนๆมีเวลาอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับใกล้กรุงเทพแค่นี้เองสำหรับคลิปนี้พี่เล็กขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ